อุ้ยสวยเฉย
สวยครับสวยครับ
สวยเฉยเลยไบ
อืมขออนุญาตถ่ายก่อนนะ
ไปถ้ำนั้น
หอนอยู่นะเนี้ย
ป่าดิบชื้น
ได้อยู่นะชันอยู่นะ ต้องลงทะเบียนป่ะครับ
นี่ครับ งดขึ้นบ่ายสามครึ่ง
ทุกคนเลยไหมครับอ่ะ อ๋อคนเดียวใช่ไหม ครับ
ใช่
ถ่ายรูปเบอร์ฉุกเฉินขึ้นไปด้วย
ได้ครับ ไป
โอเคครับครับ
เรา
ได้เพียงแต่ภาพถ่ายนะครับ
เราจะไปรจนากันวันนี้เอาไหม
ต่อโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้นสองนะครับ
ใกล้ใกล้
ของน้ำตกนะครับ แม่งเขาหลวงเลยอันเนี้ยทางขึ้นเขาหลวงเลย
ไปถึงละ
ไปครับเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำตกกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน อุ้ย
เรามาอยู่ที่หน้าผา หน้าผาอะไรพี่แจ็ค
หน้าผาระวังอันตรายผาสูงชัน
ไม่ใช่นี่คำเตือนหน้ามีนักกีฬาเลดบูที่โดดได้
เลดบลูมึงว่าโดดร่มได้ปะ
ไม่ได้พี่
เออขอ
ไม่พอ
เราก็มาถึงชั้นนี้แล้วนะครับผาอันตรายห้ามลงเล่นน้ำอีกแล้วครับ
อีกแล้ว ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
เฮ้ยสรุปสรุปเรา
ชั้นสองหาย
สรุป
ชั้นสองหายดิ
เดี๋ยวฮะไปไปดูไปครับ
ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเอ้า
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้าเอ้าถึงชั้นสองแล้วนะครับเมื่อกี้เราไปเลยไปชั้นสาม
โอ้โหไม่ได้
โอ้ห้างไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องมาตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
หลังจากที่เราโดนหลอกมานะเราถึงชั้นที่สี่แล้วนะครับนั้นอันนี้น่าจะเล่นได้ นี่ครับชั้นที่สี่เราเล่นได้แล้วครับประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวเราจะกำแบหาคนลงคนแรกกัน
โอเคโอเค
มา มา
ตามได้ อะไรอยู่พี่มานี้ดิ
เอ้ยเอาแบบนึงเดียว ออกไหมเอาน้อยออกวะ
โอ้น้อย
น้อยออก
ออก
ไอ้เหี้ยแจ็คครับอ๋อ
อ้าวว่า ออก
ไอ้เหี้ยไป ไป ไปครับ แจ็คต้องลงเลยนะ
เย็นนี่เฮีย
เดี๋ยวดิ
ไป
ไปเลยเอาเหี้ยกลับ หนาวไหมครับเล่นน้ำ
我下我下，这这我先送，下的是来这我修的。
โอ้ ย อ่าไปครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์อีกคนนึงเล่นสนุกมากเลยน้ำเมื่อกี้
ใช่
ไปครับเมื่อกี้เล่นน้ำสนุกไหมครับเจ๊ โอ้ เล่นไม่รอเพื่อนเลยเนี่ย เดี๋ยวเลยครับ โอ้ย ยศอะไรเนี่ย เสจากการ
ไปไป
เฮ้ยไม่
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
เอาดิไม่เอาเส ไม่เอาไม่เอา
ตรงนี้มีคลื่นนะครับ มีคลื่น
โอ้ย
เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูนะอ่ะอันนี้ที่มาด้วยกัน
มีคลื่นครับ
เฮ้ยเอาเอายิงหน่อยยิงธนูหน่อย
เอาครับมาอยู่ที่ชั้นหกแล้วครับเจออีกแล้วครับระวังอันตรายนะผาสูงอีกแล้วครับ
ว้า
อดเล่นอีกแล้วครับ ตอนนี้เรามาที่ชั้นอะไรครับ
ชั้นเจ็ดครับ
เจ็ดว่าดัดนะครับแกจากครั้งที่แล้วที่พูดไม่ถูกเจ็ดว่าดัดนะครับจัดว่าเด็ดนะ
อ๋อ โอเค
มาอยู่ชั้นหนึ่งอะนครนายกชั้นหนึ่งอะเนี่ย
ไปไปไอ้เดินขึ้นไปนู่นเลยเดี๋ยวกูเดินไปด้วย
ไป
ไม่ได้เดินเลย
ไป
เจ็ดว่าดัดนะครับไอ้รองเท้าจม
ไม่มัน
ไอ้รองเท้าจมอุ้ย ไอ้ยูเอาช่วยกูดิเอาไอ้เหี้ยว หลอกหลอกมันหลอกมันเดี๋ยวเราหลอกมัน ตามรูน่ะเดินนะ
หนักกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใบลงไปครึ่งตัว
กลับไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาช่วยตรงนี้หน่อย
ไปไอ้เจ๊ไปข้ามไปดูฝั่งนู้นหน่อย
ไอ้ขี้ช่วยน้องมันดิ
เฮ้ยเชี่ยเอาลืมเลย
เมื่อถามว่าถ้าช้างมาทำไง
ผมผมผมมีวิญญาณของพระนเรศวร ผมคุยกับช้างได้เรียกการกล้วยการกล้วย
ไปก่อนเลยเหี้ยกันกล้วย
แล้วถ้าจระเข้มาล่ะ
ไม่ได้เข้มาผมก็สวมวิญญาณไก่ทองให้แล้ว
นี่เหรอมีชาละวันหน่อยดิ
ละวันคุมกีเมืองทำแสนดีทำนาลามีเมียหนึ่งคน
พอพอพอคัดคัดไปไปต่อไปต่อ
เฮียบัง
ต้นนี้เหงานะเนี่ย
อาจารย์ไม่ไง
ทำไมอ่ะ
ต้นนี้น่าจะเหงาเนี่ย
ถ้ามึงเกิดเป็นต้นไม้แล้วเกิดตรงเนี้ย
แบบสปาวมาเสร็จอยู่คนเดียว
แม่งมีซากปรักหักพังว่ะ เฮ้ยช้าที่
เฮ้ย อะไรล่ะเฮ้ยเอาเชี่ยมึงเขี่ยทำพ่อมึงเหรอ
อะไรที่เหรอ
ไอ้เหี้ยเขี่ยวปัดเลยไอ้สัสเอาอย่าขึ้นดิ เหี้ย แม่งแข็งแข็งอยู่ดีๆ
ไงครับ สุภาษิตอย่างที่สุภาษิตว่าครับ เห็นช้างขี้
เออ
กินขี้ช้าง
ไป
ไอ้เหี้ยแม่งไม่โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งไม่ โอ้ย
พี่โดนสองอาบินพี่เกือบน็อก
The winner of this contest by way of majority decision.
ระวังระวังอย่าไปจับกู มันต่ำเหรอ
ไม่เอาไม่จับ
เบาๆค่อยๆไปเยอะคน เป็นไงบ้างครับคุณ เมื่อกี้ไปเจอช้างแล้ว มีรอยเท้าเลยครับเมื่อกี้คุณรู้สึกไงครับ
มันเป็นลูกหลานไดโนเสาร์